มี F-16 ก็มีไปแต่ว่าเราเนี่ยนะครับก็มีระบบป้องกันภัยอากาศแล้วก็นำมาวางตามพื้นที่ชายแดนนะครับเต็มไปหมดความหมายของฮุนเซนเนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อว่าระบบป้องกันภัยอากาศของเขาเนี่ยมันดีนักดีหนาศักยภาพสูงครับสามารถสอยเครื่องบิน F-16 ในฝั่งไทยได้อย่างที่ผมกล่าวว่ามันมีข้อจำกัดฮะ แมนแพดเนี่ยคือมันก็จะมีวงรัศมีนะครับ พิสัยการทำการเนี่ยไม่น่าจะเกิน5กิโลเมตรครับแล้วก็ความสูงที่ยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยบางทีมันยิงไม่ถึงนะฮะ หากว่าเครื่องบิน F-16 มันบินสูง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทย และกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อนะฮะ ในประเด็นนี้ครับก็จะกล่าวถึง อดีตผู้นำกัมพูชาก็คือ อดีต นายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะฮะเขาเนี่ย มีความ ไม่ค่อยชื่นชอบอาวุธที่มาจากสักเท่าไหร่ มันก็เป็นเหมือนปมในใจของเขานะครับสาเหตุเนี่ยมันก็มาด้วยกัน แต่สิ่งที่เราสามารถจับประเด็นได้ก็คือว่า อย่างเครื่องบิน F-16 เนี่ยนะครับที่กองทัพอากาศไทยเนี่ยมีใช้ มันก็มีการผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา และท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะทุกครั้งเนี่ย เมื่อไทยและกัมพูชา เกิดมีข้อครหาต่อกันนะครับจนก่อเกิดทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต้องมีการเข้ามาตรึงกำลัง บริเวณพื้นที่พรมแดนเนี่ยนะครับ แล้วสิ่งที่ฝ่ายไทยกระทำนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยนั่นก็คือการส่งเครื่องบินแบบ F-16 บินขึ้นฮะเหนือน่านฟ้าของฝั่งไทย ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเขาก็มองว่าศักยภาพน่านฟ้าของไทยนั้นมันมีความเหนือชั้นมากกว่าเขา เพราะว่ากัมพูชานั้นยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ครับที่จะทำการบินขึ้นเพื่อมาต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ F-16 ในฝั่งไทย มันก็เป็นเหมือนกับหนามยอกอกนะฮะตรงนี้ก็เรื่องหนึ่งที่เขามองว่า F-16 เนี่ยมันมีความเหนือชั้นมากกว่ากองทัพกัมพูชา ข้อที่2นะครับ ในประเด็นทางด้านของการเมือง กัมพูชาเนี่ยนะครับมักจะถูกบีบคั้น ที่มาจากรัฐบาลต่างประเทศโดยเฉพาะรัฐบาลสหรัฐหรือแม้แต่ตะวันตก ที่ขั้วรัฐบาลเหล่านี้นะครับต้องการจะมีอิทธิพลเหนือรัฐบาลกัมพูชา ฮุนเซนเนี่ยก็เลยมองว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและตะวันตกนั้นมักจะมีการเข้าไปสนับสนุน ฝ่ายค้านกัมพูชา แล้วก็ต้องการเข้ามาต่อต้านเขา หรือพูดเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือว่าต้องการมาเลื่อยขาเก้าอี้นะฮะ ขาสองขาเนี่ย จนทำให้ฮุนเซนเนี่ยก็แสดงความไม่พอใจชาติตะวันตกมานานแล้วครับ ในแง่ประเด็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ชื่นชอบเท่าไหร่ เขาก็มองว่าตะวันตกนี่แหละคอยสนับสนุน ผู้นำฝ่ายค้านหรือแม้แต่ฝ่ายค้านครับที่มีการเข้ามาเคลื่อนไหวในต่างประเทศ และก็ทิ่มแทงไปยังประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นฮุนเซนเนี่ยจึงได้เกียรตินะฮะอาวุธตะวันตกเนี่ยเข้าไส้เลยฮะถึงขนาดที่ในสมัยที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเคยสั่งให้หน่วยทหารบอกว่าคุณไปเช็คสต็อกดูซิ ว่ามีอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ที่มาจากสหรัฐนะครับหรือแม้แต่ตะวันตกเนี่ยขึ้นบัญชีรายชื่อมา แล้วก็สั่งให้หน่วยต่างๆต้องโละอาวุธ Made in USA ทิ้งให้หมดนะฮะ หรือ อาจจะมีการนำไปทำลายก็มีคือไม่ต้องการจะใช้แล้วท่านผู้ชมนี่ฮะก็กลายเป็นที่มาที่ไป ทีนี้ฮุนเซนเนี่ยก็เคยมีการกล่าวเอาไว้ว่า หากเมื่อไรก็ตามแต่ครับที่ฝ่ายไทยนั้นมีการส่งเครื่องบินเนี่ยนะครับเข้าไป มาต่อสู้กับเขาหรือว่าต้องการเข้ามาลาดตระเวน ในเวลาที่เกิดการปะทะกันทั้งสองฝ่ายฮุนเซนก็บอกว่าเขาก็มีอาวุธครับเป็นพวกระบบต่อต้านอากาศยานเอาไว้ต่อกรกับการลุกลานที่มาจากทัพฟ้าไทย นายฮุนเซนเนี่ยจึงได้มีการกล่าวเตือนประเทศไทยนะครับในช่วงเวลานั้นบอกว่าให้ระวังเครื่องบินของคุณให้ดีนะ อย่าได้บินลุกล้ำน่านฟ้าของกัมพูชา เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับนี่คือการเข้ามาท้าทาย ฐานกัมพูชาเนี่ยนะครับพร้อมที่จะเหนี่ยวไกอาวุธทุกเมื่อ ซึ่งความหมายของฮุนเซนเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะพูดถึงว่า ในช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งนะครับก็มีการประจำการทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็มีการประจำการด้วยขีปนาวุธประทับบ่า เป็นรุ่นที่ใช้สำหรับการต่อต้านอากาศยานนะครับ หรือที่เราเรียกว่าแมนแพด อาวุธประทับบ่าเหล่านี้นะครับกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการจัดหามาจากในสมัยโซเวียตเก่านะซึ่งมันก็เป็นรุ่นเก่าแล้ว ทีนี้ฮุนเซนเนี่ยเขาจะรู้ หรือว่าไม่รู้หรือไม่ฮะว่า ระบบอาวุธประทับบ่าที่เขามีนะครับมันก็มีขีดจำกัด ที่จะมีการเข้ามาสอยเครื่องบินรบในฝั่งไทยเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับกองทัพอากาศไทยเนี่ยเขาก็มีการประเมินศักยภาพของกัมพูชาแล้วว่า อาวุธ ประเภทพื้นสู่อากาศเนี่ยนะครับกัมพูชาเขามีอะไรบ้าง และกองทัพอากาศเนี่ยก็ทราบดีว่าฐานกัมพูชาส่วนใหญ่นะครับก็จะมีพวกแมนแพดเนี่ยนะครับซะเยอะแล้วก็หลายหน่วย ทางด้านฮุนเซนเนี่ยก็คือมีการพูดถึงว่าใครจะมี F-16 ก็มีไปแต่ว่าเราเนี่ยนะครับก็มีระบบป้องกันภัยอากาศแล้วก็นำมาวางตามพื้นที่ชายแดนนะครับเต็มไปหมดความหมายของฮุนเซนเนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อว่าระบบป้องกันภัยอากาศของเขาเนี่ยมันดีนักดีหนาศักยภาพสูงครับสามารถสอยเครื่องบิน F-16 ในฝั่งไทยได้อย่างที่ผมกล่าวว่ามันมีข้อจำกัดฮะ แมนแพดเนี่ยคือ มันก็จะมีวงรัศมีนะครับ พิสัยการทำการเนี่ยไม่น่าจะเกิน5กิโลเมตรครับแล้วก็ความสูงที่ยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ย บางทีมันยิงไม่ถึงนะฮะ หากว่าเครื่องบิน F-16 มันบินสูงแต่ว่าผู้นำกัมพูชาเนี่ยเขาก็ยังคงมีความภาคภูมิใจนะครับในระบบแมนแพดว่า มันถูกออกแบบมาเพื่อทำการสอยพวกอากาศยานรบแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะรู้ซึ่งประสิทธิภาพว่า F-16 มันบินสูงมากกว่านั้น ซึ่งนายฮุนเซนเนี่ยเขาก็มีความมั่นอกมั่นใจว่าอยากจะสอยได้ครับแต่ท่านผู้ชมครับความจริงมันก็คือความจริง ต่อกรณีที่บอกว่าใครจะมี F-16 ก็มีไปเขามีแซมแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าไอ้แซมของเขาเนี่ยนะครับมันสามารถสอยเครื่องบินรบของไทยได้ และจนกระทั่งเวลามันผ่านไปนะครับ เมื่อไทยกับกัมพูชาเนี่ยเคยมีการเข้ามาปะทะกัน ฮุนเซนเนี่ยอาจจะไปถึงบางอ้อแล้วก็ได้ว่า ผู้บัญชาการหน่วยแต่ละหน่วยนั้นอาจจะมีการพูดความจริงก็ได้ครับบอกว่านายครับ ระบบป้องกันภัยอากาศที่เรามีเนี่ย มันไม่สามารถไปสะกิดต่อมเครื่องบินที่กองทัพอากาศไทยมี มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปฮะที่กัมพูชาเนี่ยจะต้องทำการพัฒนากองทัพกันครั้งใหญ่ เพื่อต้องการอุดช่องโหว่ฮะจากกรณีการปะทะกันในปี 2554 มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปนะที่กัมพูชานั้นต้องไปพึ่งพาฮาร์ดแวร์จากจีน นั่นก็คือการไปซื้อระบบป้องกันภัยอากาศครับรุ่น KS-14 ถือว่ามีความทันสมัยที่สุดแล้วฮะระบบนี้ เพราะว่ามันสามารถปล่อยลูกขีปนาวุธได้ไกลถึง 70 กิโลเมตรแล้วก็ปล่อยได้สูงถึง 20 กิโลเมตรเอาเป็นว่าระบบนี้ครับมันสามารถคุกคามเครื่องบินแบบ F-16 ได้ แต่ว่าจำนวนที่มีการจัดซื้อมานั้น ไม่กี่ระบบนะฮะเพราะว่ามันมีราคาที่แพงมากแต่ถ้าหากว่าเกิดการปะทะกันเมื่อไหร่ก็คิดว่ากัมพูชาครับ น่าจะมีการลากเอาระบบ KS-14 เนี่ยนะครับมาประจำการบริ